กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผม Kureshima Takatora หรือชื่อจริงของผมคือ Takatora นั่นเองครับ
剣豪発見巨匠に王様侍坊主にスナイパー大変
โดยวันนี้นะครับ เราจะมาทำการจัดอันดับ Top 3 ไอดอลที่มีอายุมากที่สุดของนานะสตูดิโอจากเกม Tokyo Seven Sisters ซึ่งเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่สาม ฟุตากาวะ มิมิ อายุ ยี่สิบ ปี หญิงสาวอายุ ยี่สิบ ปีที่มีความเป็นผู้ใหญ่อย่างที่หาได้ยากในนานะสตูดิโอ เป็นคนร่าเริงและพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่ท้าทาย เธอมักจะเอารถคู่ใจออกไปขับในช่วงวันหยุด ประเด็นก็คือเธอนั้นเพิ่งได้ใบขับขี่มาไม่นานนี้เอง ซึ่งเป็นหน้าที่แสดงให้ถึงความกระฉับกระเฉงของเธอ งานอดิเรกของเธอคือการขับรถเล่น และเรื่องที่เธอไม่ถนัดเลยก็คือการขับรถเช่นกัน อันดับที่สอง มิโนริ มัตสึริ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เด็กสาวแนวโอตาคุที่ชอบการเล่นเกม เธอเป็นคนฝีมือเก่งกาจ จนถูกทุกคนในเกมเซ็นเตอร์เรียกว่าพี่มัตสึริ เธอชอบทำให้บรรยากาศครึกครื้นอยู่ โดยอาศัยเกมเป็นตัวช่วย และใช้เซนส์ที่บ่มเพาะจากประสบการณ์นั้นทำไลฟ์คอนเสิร์ตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อันดับที่หนึ่ง อาซามิ มิวาโกะ อายุ ยี่สิบสอง ปี สาวขยันขันแข็งอายุ ยี่สิบสอง ปี ที่ทำงานพิเศษเป็นครูสอนพิเศษตามบ้าน และเธอชอบฮาร์ดร็อกมากจนมีความมุ่งมั่นที่จะตั้งเป้าเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แต่เธอนั้นก็เก็บความลับเรื่องนี้ไม่ให้นักเรียนรู้ ก็หมดกันไปนะครับสำหรับ Top 3 วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมที่ผมมาลงไว้ดักเบื่อเฉยๆนะครับ คือช่วงนี้ครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับโปรแกรม Droid โฟร์ เอ็กซ์ ที่ใช้อัด Tokyo Seven Sisters นะครับผม คือมันมีปัญหานะครับเลยเอามาอัดไม่ได้นะครับ ก็อาจจะลงเกมอื่นก่อนก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเกม เนโกปะระ Volume ศูนย์นะครับผม นี่ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ Steam ลดราคาด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันเองนะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับหากท่านชอบนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
君と僕らでぶつかってことが今を深く求めるだけじゃたどり着けないの。僕らのヘイブンに。